สวัสดีครับพี่น้องครับ นายต๊ะครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอิหยังแปลกๆ
Okay.
ผมไปเบิ่งหนังมา <laughs> ผมเห็นพระเอกมันยิงยางรถ ยางรถ ผมเห็นพระเอกมันยิงยางรถไอ้โตโกง เอานี่ล่ะ sniper เนี่ยยิง ผมจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอิหยังแปลกๆ คลิปนี้ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้อง เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับย้ำอีกเทีนึงเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยอย่าไปหาเฮ็ดตามเด้อครับ ผู้ใดอายุต่ำกว่าสิบแปดก็ตามพ่อตามแม่มาเบิ่งนำ เดี๋ยวมาเอามาเบิ่งกันมันจะเป็นจังได นี่ครับสำหรับยางรถที่ผมเตรียมไว้ก็มีอยู่สองยาง ยางรถยนต์ครับกับยางรถบรรทุก เนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันมันสิเป็นจังได สถานที่ที่ผมยิงก็เป็นไฮ่ผมเองครับ แถวนี้บ่มีบ้านคนครับบ่ต้องย้านว่าเสียงสิไปรบกวนผู้อื่น ส่วนทางหลังนั่นเป็นเนินดินครับ backstop เป็นดิน ปลอดภัยแน่นอนครับ มาเดี๋ยวผมสิมาลอง ลองทดสอบเบิ่งผมเบิ่งในหนังมาเห็นพระเอกมันยิงมันสิเป็นจังได เดี๋ยวผมสิมายิงให้พี่น้องเบิ่ง มาครับ มา มาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังไดเริ่มจากยางรถยนต์ก่อน ผมยิงยางละสองนัดครับ ไป นัดแรก สองนัดแล้ว ต่อไปยางรถบรรทุกครับ อันที่สองครับ ไปครับไปเบิ้งมันจะเป็นไง รถตัวโกงบ่แม่นตกถนนหรอบ่ปานนี้ คือพระเอกซุ่มยิง ไปครับ ปืนเคลียร์แล้วเด้อพี่น้อง
Okay.
ไป นะครับยางรถตัวโกงเดี๋ยวยิงไป ตอนแรกตัวโกงขับรถกระบะมา บัดที่นี่ ยิงรถกระบะตกถนนไปแล้ว เหลือ เหลือรถไอ้รถบรรทุกครับ หามาเบิ่งรถตัวโกงจะเป็นจังได เขายิงไป ถือพระเอกซุ่มยิงไป มาเบิ่ง รถกระบะตัวโกงก่อน เงียบ นี่ครับพี่น้อง กระสุนที่ได้ยิงมาสองนัด เข่าสองนัดเลยครับนี่ นี่นะครับ รถยนต์ของตัวโกงไปต่อบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> ถือพระเอกสุ่มยิงตีลังกาลงคลองแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหลังครับ นี่ครับข้างหลัง นี่ กระสุนทะลุนี่ครับ ไปต่อบ่ได้คักๆครับรถของตัวโกง บ่ได้ทะลุสั้นเดียวเด้อพี่น้องพูนทะลุสองสั้นครับ ทะลุเข้าไปทางในพูนอีก นี่ ยิงเขา ยิงเขาทางหน้านี่ครับสองหูทะลุนี่แล้วก็ไปทะลุทางหลังพุ่นอีก พุ่นครับ สอดปุดครับสรุปว่ารถยนต์ตัวโกงไปต่อบ่ได้ครับ บัดนี้เรามาเบิ่งรถบรรทุกครับ รถบรรทุกของตัวโกง ที่พระเอกซุ่มยิงยาง ยิงมาสองนัด กลุ่มกระสุน <laughs> ยางหนาเกียดเลยพี่น้อง ผมไปยังกับถือกอยู่แล้วยางมันใหญ่ มาเอามาเบิ่งทางหลัง นี่ครับทางหลัง ยิงมาสองนัด เข้ามังนี้ ทะลุ รถบรรทุกตัวโกงกลับไปต่อบ่ได้คือกันครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าทางหลังนี่ผมหาบ่เห็น จักมันเปิ่นไปทางใด ครับพี่น้องสรุปครับ รถตัวโกงไปต่อบ่ได้ครับถึง รถยนต์ ถึงรถบรรทุก ถือไอ้พระเอกซุ่มยิงครับ ยางแตกครับไปต่อบ่ได้ แสดงว่า เรื่องนี้บ่ได้ขี้ตัวครับ หนังเรื่องนี้ บ่ได้ขี้ตัวแสดงว่ามันใส่ได้อีหลี นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอย้ำอีกเทื่อหนึ่งเบิ่งเพื่อความบันเทิงครับ อย่าเก็บไปจริงจังอย่าเก็บไปซีเรียสหลายเด้อครับพี่น้อง <laughs> ผมเบิ่งหนังหลายมันก็เป็นซี่ละบอกแล้วอย่าเบิ่งหนังหลายว่ะ <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องขันมักกะฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมสิพาไปเฮ็ดอิหยังนั่นเดี๋ยว ถ้าเบิ่งกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ